สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงชาวบ้านกันนะครับ ก็คือมีน้องบางคนเขาก็ถามมานะครับ เกี่ยวกับชาวบ้านนะว่าชาวบ้านแพท 0.54 เนี่ยสามารถถืออาวุธใหม่ได้หรือเปล่านะครับ อาวุธใหม่ในที่นี้ก็คืออาวุธที่มาพร้อมกับแพท 0.54 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเคียว ค้อน ธนูเหล็ก พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเนาะเดี๋ยวผมจะขอจับคนป่าก่อนนะครับ อาวุธใหม่มีอะไรบ้างมีแค่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองอุปกรณ์ใหม่ด้วยดีกว่านะครับ นี่มันจะมีช่างตัดไม้ใช่ไหมจอบไทเท โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะลองให้ดู โอเค รับธนูใหม่นะครับ เป็นธนูเหล็กเนาะธนูพันรับไหม อันนี้คือจะลองธนูเก่าด้วยนะครับ อันนี้เป็นธนูปลดล็อกนะ อ่าฮะ ธนูพันไม่รับนะครับ หน้าไม้อ่ะ หน้าไม้ อันนี้ธนูมังกรนะครับ ไม่รับ รับธนูเหล็กแบบสั้นนะ ไม่ใช่ รับธนูเหล็กนะครับ นี่ ธนูเหล็กหล่อสั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ขวานแล้วก็ให้เคียวดูนะครับ สำหรับ2ตัวนี้ ตัวนี้รับตัดไม้ด้วยนะครับ ถือขวาน ขวานไทเทเนียมก็รับนะครับ โอเค 2ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็จะให้เคียวไทเทเนียมนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ ก็จะให้เป็นจอบไทเทเนียมนะครับ นี่นะ เคียวรับไหม รับเคียวนะครับ ตัวนี้ไม่รับเคียว รับจอบไทเทเนียมนะครับ เคียวรับนะครับ ถ้าเป็นค้อนนะ ค้อนใหม่นะครับ โอเค รับนะครับ อาวุธใหม่ก็รับเนาะสำหรับชาวบ้านนะครับ เพื่อนน้องๆคนไหนอยากรู้นะ เกี่ยวกับชาวบ้านว่าเขารับอุปกรณ์ใหม่หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ไทเทเนียมพวกนี้นะครับ ก็รับนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับ ก็มาทำอะไรสั้นๆกันเกี่ยวกับคนป่าใหม่นะครับ ว่าเขาจะรับอุปกรณ์แบบใหม่หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ไทเทเนียมพวกนี้นะครับ สรุปแล้วก็รับนะครับ สำหรับอุปกรณ์ไทเทเนียมนะครับ หลายๆชิ้นเลยนะ ที่เป็นไทเทเนียมเขาก็รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักสู้ระยะไกล นักสู้ระยะใกล้นะครับ ชาวนา หรือว่าจะเป็นชาวสวน คนตัดต้นไม้พวกนี้นะครับ เขาก็รับหมดเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแค่นี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ